สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะหล่อๆแบบนี้เลยค่ะทุกท่านพร้อมซิ่งพร้อมขับนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกล ใช้งานได้ปกติค่ะทุกท่านไม่มีปัญหานะคะ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ สดได้ผ่อนได้นะคะ สบายๆค่ะ สวยเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะคะ รถ Isuzu D-MAX 1.9 Z เกียร์ธรรมดาปี 2015 เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ ราคา 339,000 บาทค่ะ ผ่อนเดือนละ 6,700 บาท 72 เดือน ลูกค้าเครดิตดีมีสลิปฟรีดาวน์นะคะ รถสภาพแบบเดิมๆโรงงานทุกชิ้นค่ะทุกท่านไม่เคยชนนะคะ ภายในยังใหม่มาก ออปชั่นเต็ม เพลงมีฟังเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ มีกล้องถอย เลขไมล์เพียงแค่ 83,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ทางด้านเจ้าของเดิมค่ะ ได้ดูแลรักษากันเป็นอย่างดีมากๆ ใช้อย่างทนุถนอมสุดๆค่ะ ไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะคะ ท่านใดที่ได้ไปนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงไปเลยค่ะทุกท่านในราคาที่สุดคุ้มค่ะ ผ่านการใช้งานน้อยๆแบบนี้นะคะ ได้ไปมีแต่คุ้มกับคุ้ม สนใจโทรคุยติดต่อนัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะทุกท่าน พิกัดนัดดูรถอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ โทรคุยโทรนัดล่วงหน้ากันด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายได้ไม่เสียเวลาเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ